ครูสลา คุณวุฒิ เผยก่อนมาเป็นนักแต่งเพลง ร้องเพลงที่แต่งเองเป็นครั้งแรกในชีวิต ครูสลา คุณวุฒิ เผยชีวิตก่อนมาเป็นนักแต่งเพลง ครูสลาเล่าให้ฟังว่า 11 ปีเราส่งทุกๆเดือนไม่ผ่าน เกือบจะเลิกละ จนปี 2536 แล้วตอนนั้นแม่ป่วย เราก็เลยคิดว่าจะแต่งเพลงเพื่อเอามารักษาแม่ พาแม่มาโรงพยาบาล ตอนนั้นก็ยังเป็นครูครับ เส้นทางครูก็ไปเรื่อยๆครับ เป็นครูน้อยแล้วเราก็ไปสอบเพื่อเป็นครูใหญ่ แต่งมา 8 เพลง จนหลายเดือนต่อมา คุณเปิ้ลเรดิโอโทรติดต่อกลับมาว่า อยากได้เพลงให้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ชื่อเพลงราคาคนจน ซึ่งแล้วคำสัญญา ครูเขาก็ดูจะมีแววเลยมาขอไปอีก เราเลยแต่งเพลงจดหมายผิดซอง เพลงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของครูด้วย เสมือนแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในพื้นที่ของการเขียนเพลง ต่อมาก็ได้มาร่วมงานกับพี่เอชัยยา เพลงกระทงหลงทาง ในระหว่างทางมีเรื่องอะไรที่เปลี่ยนทำให้มาเป็นนักแต่งเพลง ถามว่าได้ยังไง ครูสลาบอกว่าจุดมุ่งหมายจริงๆ คืออยากเป็นครู เลยเข้าเรียนที่วิทยาลัยครูอุบล ทุกวันนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล พอจบก็ไปสอบบรรจุครู ไม่กล้าคิดเลยครับว่าจะเป็นครูทางด้านร้องเพลง เพราะว่าเรื่องการแต่งเพลงร้องเพลง เป็นเรื่องที่ใจเรารักเฉยๆ มีเรื่องบังเอิญตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาแล้ว ก่อนจะเรียนจบมาบรรจุสอบเป็นครู ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนตั้งวงดนตรีเล็กๆ แต่งเพลงเอง แล้วก็ช่วงนั้นแต่งเองอยู่10 กว่าเพลง เพื่อนก็อยู่ให้มาร้องอัดแผ่นดีกว่า แล้วตอนนั้นก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ทุ่งศรีเมืองอุบล อาจารย์ชัยเมืองสิงห์ อาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์ เพื่อนก็บอกว่าเอาไปให้นักร้องเลย เพื่อได้อัดเป็นแผ่น เราบุกเข้าไปยื่นกระดาษม้วนๆให้ท่าน อาจารย์ท่านก็คุยด้วยเป็นอย่างดี ท่านจิตใจดีมาก ท่านก็บอกว่าถ้าหนูแต่งก็ไปร้องปากเปล่ามา แล้วท่านก็ให้ที่อยู่เราไว้ เราก็คิดว่าคงไม่ผ่าน เลยไปสอบบรรจุครู ตอนนั้นบรรจุแล้วประมาณ 6-7 เดือน เพื่อนเอาหนังสือพิมพ์มาให้ดูแล้วก็บอกว่าสลาได้ลงหนังสือพิมพ์ ในหนังสือพิมพ์บอกว่าสลาเขาแต่งเพลงให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์ สุดท้ายพอเพลงออกอากาศ อาจารย์เขาก็ตามหาเรา ก็ติดต่อกันได้ครับ ล่าสุดครูสลาได้มาเป็นนักร้องให้กับตัวเอง ร้องเพลงที่ตัวเองแต่งเองเป็นครั้งแรกในชีวิต ครูสลาโดยความจำเป็นครับ คือจริงๆเขียนเพลงโควิดเพื่อส่งข่าวไปให้ถึงชาวบ้าน ทำให้ครูตัดสินใจแต่งเพลงนี้ขึ้นมา โควิดซาสิมากอด